มาดูเรื่องของภัยหนาวกันบ้างนะคะ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นค่ะ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้นำผ้าห่มกันหนาวพระราชทานไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน สร้างความปลาบปลื้มให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก ประชาชนผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่ตำบลวังซ้าย อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปางกว่า ห้าร้อย คน เข้ารับมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อเป็นการบรรเทาผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น โดยเฉพาะเด็กไร้ผู้อุปการะ ผู้สูงอายุ และผู้มีฐานะยากจน ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทรงมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง นอกจากนี้นะคะยังมีอีกหลายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาวค่ะ เช่นที่จังหวัดเชียงราย จังหวัดน่าน และจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งทางกองทัพบกได้เร่งนำผ้าห่มกันหนาว และเครื่องอุปโภคบริโภคออกแจกจ่ายให้กับประชาชน และจะเร่งสำรวจเพื่อให้การช่วยเหลือครอบคลุมทุกพื้นที่ หลังพบว่าที่จังหวัดกาฬสินธุ์มีอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียสมานานนับสัปดาห์ และได้มีการประกาศภัยพิบัติหนาวครอบคลุมทั้ง สิบแปด อำเภอ เช่นเดียวกับที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ได้ประกาศพื้นที่ภัยหนาวแล้ว หก อำเภอ เนื่องจากอุณหภูมิลดต่ำสุด สิบ องศาเซลเซียส